ท่องตำนานไปกับอริชัย
ขอเจริญพรบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระปลัดสมัยปัญญาปัจโชโตเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธเมตตา บ้านอู้ตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอเจริญพรบอกบุญท่านทั้งหลายตอนนี้กำลังสร้างพระเจดีย์ศรีสัตนาคมหามงคล ตอนนี้กำลังขาด ทุนทรัพย์เพื่อสร้างเจดีย์ก็ขอเจริญพร บอกบุญท่านทั้งหลายได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อต่อยอดสร้างมหาเจดีย์ให้สำเร็จลุล่วงตามเจตนาวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสืบต่อไปขอเจริญพร
ขอเชิญศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวง ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดป่าพุทธเมตตาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ จุดประสงค์ในการทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ เพื่อนำจตุปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่าสามัคคี มาเป็นทุนทรัพย์ในการสร้างพระพุทธรัตนมหาเจดีย์ศรีสัตตนาคมหามงคล ให้แล้วเสร็จตามเจตนาของผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน สำหรับกำหนดการในการทอดผ้าป่าสามัคคีมีดังนี้ วันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม 2566 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 เวลา 19 นาฬิกา พิธีพุทธาภิเษกหลวงปู่สวงและเหรียญหลวงปู่สวง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 7 เวลา 10 นาฬิกา ถวายผ้าป่าสามัคคี โดยมี คณะประธานฝ่ายสงฆ์ได้แก่ พระครูเมตตาคุณาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ คณะกรรมการฝ่ายสงฆ์ พระปลัดสมัยปัญญปัจโชโต เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธเมตตา เจ้าภาพผ้าป่าประกอบไปด้วย คณะผู้มีจิตศรัทธาพาทำบุญนำโดยคุณบุญธริกาปู่อ้าย คุณสุวดล แก้วแกมทอง แป้งหมักขนมจีนตรารวงข้าวราชาขนมจีน ชลพฤกษ์รีสอร์ท คุณจันทนีกาญจโน คุณอุศนีกาญจโน คุณนรมนกาญจโน ร่วมกันถวายปัจจัย 100,000 บาทซื้อที่ดินถวายวัด ขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างมหาเจดีย์ที่มีความสูงถึง4ชั้น ยังขาดปัจจัยในการก่อสร้างอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งในขณะนี้ ทางวัดป่าพุทธเมตตากำลังเตรียมขึ้นจากชั้นที่2ขึ้นเสาเป็นชั้นที่3จึงขอบอกบุญให้ท่านร่วมกันสร้างมหาเจดีย์ที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหนึ่งมาจากพระธาตุพนม จากคุณลุงทองดีหันสคุณารมณ์ ประธานมูลนิธิพระบรมธาตุในพระสังฆราชูปถัมภ์ที่ได้จัดมอบให้ และอีกที่หนึ่งมาจากวัดยางกลวงพร้อมพระอบทองคำจากพระอาจารย์ฟลุก ไม่น่าแปลกใจเลย ที่บรรพบุรุษของเราตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนิยมสร้างเจดีย์กันมาก เพราะบุญนี้เป็นบุญที่ท่านทำแล้วได้อานิสงส์มหาศาลอย่างคาดไม่ถึง เหตุผลนี้เอง จึงทำให้คนในสมัยก่อนขวนขวายทำบุญสร้างพระเจดีย์กันมาก เนื่องจากบุญจากการสร้างเจดีย์ทำให้เกิดในตระกูลสูง ได้ความสมบูรณ์ของชีวิตในทุกด้าน และที่สำคัญ ยังเป็นบุญ ที่ทำให้มีบารมีเต็มเปี่ยมจนสามารถหมดกิเลสเข้านิพพานได้โดยง่าย จึงขอบอกบุญมายังคณะศรัทธาทุกท่าน ท่านสามารถโอนปัจจัยร่วมบุญได้ที่ ชื่อบัญชี วัดป่าพุทธเมตตา ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 662 0556 760 ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นในชาตินี้แต่แน่นอนว่า บุญนี้จะติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ